ปีหน้าน้องก็ยังมีงานคู่กันนะครับมีทั้งงานคู่ทั้งงานเดี่ยวนะครับ งานเดี่ยวก็เช่นไปถ่ายรายการบ้างไปอีเวนต์นะครับแล้วแต่ผู้จ้างจะจ้างนะครับ งานคู่ก็มีมีเข้ามาอยู่งานกาชาดก็มีนะครับเป็นงานคู่นะครับคอนเสิร์ตนะครับ ผับร้านเหล้าอะไรพวกนี้ พี่หน้าน้องถ่ายละครไหมคะ อืมละครมีเหมือนพูดมานะครับแต่ว่ายังไม่ล็อกวันถ่ายนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะ ของนุกใช่ไหมเหมือนเขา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 แยบแยบมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ล็อกวันถ่ายมาให้นะครับแต่ต้องรอ ทางนั้นนะ แล้วก็บ้านสิงสัญจรด้วยนะครับบ้านสิงสัญจรก็จะไปตามจังหวัดต่างๆนะครับ แต่ไม่ได้ไปทั้งค่ายนะไปแค่บางส่วนนะครับ ประมาณสิบ สิบกว่าคนอะไรเงี้ยนะฮะ สิบยี่สิบคนนะฮะศิลปิน พี่หน้านกกระปายใช้วิธีเดินทางแบบเป็นภาคนะครับไม่ได้รับงานกระโดดแล้วนะครับ อาจจะสัปดาห์นี้อยู่ภาคกลางนะฮะสัปดาห์ต่อไปอยู่ ภาคตะวันออกสัปดาห์ต่อไปอยู่อีสานสัปดาห์ต่อไปอยู่ภาคเหนืออะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าเริ่มจากใต้ก็จะอยู่ใต้ขึ้นมาภาคกลางขยับไปภาคตะวันออก ขึ้นมาอีสานหรือไปเหนืออย่างเงี้ยนะฮะ คือจะรับงานให้มันเป็นเป็นเส้น นะครับ ให้น้องเดินทาง ต่อกันได้นะครับ เพื่อนภาคสองจะมีไหมอ่าน่าจะมีนะครับน่าจะใช้คำว่าน่าจะก่อนนะครับ คอนใหญ่นุกปายกทมบ้างครับบอส คอนใหญ่นุกปายกทมเหรอมันต้องซ้อมกันเป็นเดือนเลยนะ ต้องหาคิวก่อนเพราะว่าถ้าจัดจริงๆนะ อ่ากลัวแบบ โชว์ออกมาไม่ดีไงเราก็ต้องมีเวลาซ้อมให้เด็กนานหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งพอซ้อมนานเนี่ยมันก็จะกระทบคิวงานอื่นด้วยเดี๋ยวต้องวางแผนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าโชว์โชว์ของเขาสองคนเองเนี่ยมัน มันค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะครับต้องต้องต้องวางแผนดีๆจะพยายามให้คิวมันโดดน้อยที่สุดนะครับช่วงปีหน้านะครับรับงานเป็นภาคนะครับเน้นงานผับกับงานประจำปีเป็นหลักแล้วก็นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีไปต่างประเทศด้วยนะครับมีงานไปต่างประเทศด้วยนะครับ ปีหน้าก็จะไล่เก็บ หลายๆอย่างที่น้องไม่เคยทำให้น้องได้ทำดูนะครับให้ไปดูนะครับ ถ่ายรายการอะไรเงี้ยนะฮะที่ได้ออกน้อยมากนะครับในสองปีที่ผ่านมานะครับ ปีหน้าจะเป็นปีที่เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้น้องได้ไปเจอนะครับอย่างไปลาวเงี้ย นุกปายเพิ่งได้ไปแค่ครั้งเดียวมั้ง ในชีวิตเขา ก็ จะได้พาเขาไปอีกนะฮะในปีหน้านะครับ ไปต่างประเทศด้วยนะฮะทั้งเกาหลีทั้งยุโรปทั้ง หลายๆประเทศนะฮะที่น้องยังไม่เคยมีโอกาสไปนะฮะก็หวังว่าปีหน้านะครับจะได้ไปนะฮะถ้าสถานการณ์โควิดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ